สวัสดีค่ะ จะพาไปชมที่สวยๆ2 ไร่นะคะ หลังมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนานะคะ ซึ่งนะคะที่ที่พาไปชมเนี่ยสามารถติดต่อกับเจ้าของโดยตรงหรือผู้ดูแลได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ตรงที่ดินดี by พี่ขวัญนะคะ ที่ดินดีน้ำไม่ท่วม by พี่ขวัญวันนี้เรามาอยู่ที่หลังมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาประมาณ1 กิโลเมตรนะคะ ก็ติดหมู่บ้านจัดสรรหลายหมู่บ้านนะคะ อันนี้ นี่โครงการนาโน่นะคะ ทางนู้นก็ใช่ที่ดินของคุณพ่อรุนก็ใช่ข้างๆกันเลยค่ะนะคะ ก็มีการประกาศขายที่ดินเนื้อที่2 ไร่นะคะ คุณนริศลานะคะ หมายเลขโทรศัพท์ตามนี้เลยค่ะ แต่ว่าก็จะมีคุณพ่อรุนดูแลให้ ถ้าใครจะเข้ามาดูนะคะ ก็มาหาคุณพ่อรุนได้เลยนะคะ ก็มาตามช่องทางที่พี่ขวัญให้นะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูนะคะ ที่ติดคอนกรีตนะคะ มากนะคะ ประมาณ 60 เมตร มีทางเข้าถมไปเรียบร้อยนะคะ 3-4 เมตรเลยนะคะ และที่ถูกปรับเรียบร้อยนะคะ ไม่มีต้นไม้ขนาดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ลึกลงไปตรงนี้เป็นบ้านนะคะ สวยใช่เนาะตรงนี้เป็นบ้านนะคะตัวนี้ถมไว้ค่อนข้างจะเป็นแบบว่าพอดีพอดีกันกับถนนเลยนะคะ ไม่ต่ำกว่าถนน ถมไม่เยอะพอสมควรนะคะ คือถ้าเรากลัวจะพังเราก็มาทำกำแพงคอนกรีตเพิ่มได้ อันนี้ก็เป็นอีกผืนหนึ่งนะคะ หน้ากว้างจากตรงนี้ไปตรงนู้นก็ประมาณ60 กว่าเมตรได้นะคะ ส่วนตอนลึกเดี๋ยวเราไปชมนะคะ นี่ตอนลึก เรามีเพื่อนบ้านนะคะ ดู มีเพื่อนบ้าน ม.เฉลิมกาญจนาก็ไม่ไกลนะคะ ข้างหน้านั้นก็เป็นสวนพริกของคุณตาลุนนะคะ ก็มีสวนพริกข้างๆนะคะอ่ะเราเดินไปดูนิดนึง ที่สวยค่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้ว แต่ว่าอาจจะเป็นรูปตัว L นะคะ อาจจะเป็นรูปตัว L คือมันไม่ใช่ตรงลงไปเลยนะคะ มันจะมีในส่วนที่วกเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ ทั้งหมด2 ไร่ นี่นะถมไปเรียบร้อย มาสร้างมาจัดสรรพื้นที่แบ่งล็อกนะคะ หรือมาสร้างบ้านได้เลยนะคะ ถ้าใครต้องการแล้วทางเข้ามันมีอยู่2 ทาง ตรงทางนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนู้นจะเป็นมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนานะคะ ที่เป็นเห็นหอเป็นสีเหลืองๆนะคะ นี่ ลึกยาวลึกมากเลยนะคะ เนี่ย ก็เดินไป ตรงนี้เป็นพื้นที่ของแปลงนี้หมดเลยนะคะ นี่ ตามแบบคันนานี้ไปนะคะ จะเห็นว่าพื้นที่นี้แบบไม่มีน้ำท่วมแล้วก็ ค่อนข้างปรับพื้นที่ไว้ ดีมากเลยค่ะ นะคะ ท่านใดที่มองหาทำเลในการสร้างบ้านนะคะ พักผ่อนชานเมืองน้ำไม่ท่วมค่ะนะคะ ไม่มี ความพลุกพล่านนะคะ ใกล้เมือง ใกล้โลตัส ใกล้บิ๊กใกล้แมคโคร เดินทางสะดวก ไม่รถติด ใช้เส้นอ้อมเมืองได้สะดวกก็ พื้นที่แถบหลังม.เฉลิมกาญจนานี้ได้เลยนะคะ2 ไร่นี้จะขายอยู่ 1.6 ล้านค่ะ ไร่ละ 800,000 ถือว่าไม่แพงนะคะ เพราะว่าปรับพื้นที่ไว้ดี นะคะอ่ะ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะ เนี่ย ก็จะมาสิ้นสุดถึงตรงนี้ค่ะ สิ้นสุดถึงตรงนี้นะคะ นี่ สิ้นสุดถึงตรงนี้นะคะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อย เนี่ย นะคะ มันก็จะมีพื้นที่ที่แบบว่าบกเข้าไปตรงนั้นด้วย นี่นะ ก็คือมันก็จะลึกมาจากนู่นมาถึงตรงนี้ แล้วมันมีส่วนที่ต่อจากนั้นนะคะ ส่วนที่ต่อจาก ตรง หลัง กำแพงนะคะ มาทางนี้นี้ออกมาเนี่ยจากตรงนี้นะคะ เดินออกไปนะคะก็จะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งซึ่งเป็นทางสาธารณประโยชน์เหมือนกัน นะคะ จากกำแพงตรงนั้น พื้นที่ไม่ต้องปรับ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางสาธารณประโยชน์อีกเส้นหนึ่งเนี่ย รวมกัน ทั้งหมดเป็น 2 ไร่พอดีนะคะ ซึ่งบอกว่าเห็นม.เฉลิมกาญจนาอยู่ไม่ไกลเห็นไหมคะ ก็ ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ แล้วก็เพื่อนบ้านน่ารักนะคะ เพื่อนบ้านน่ารัก ก็มีแบบว่ามี นี่ค่ะเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ มีกลุ่มน้องๆมาต้อนรับนะคะ บรรยากาศยังดีอยู่เลยค่ะ ถนนก็ตรงนี้เป็นทางสาธารณประโยชน์นะคะ แล้วก็มีบ้าน หลายโครงการแล้วนะคะ เนี่ย ขึ้นรายล้อม <laughs> ทุกท่านคะเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็สำหรับที่ดินผืนนี้ก็ยังรอนะคะ เจ้าของอยู่นะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่าน เจ้าที่นะคะ ที่แบบให้พี่ขวัญได้แบบ มีโอกาสมาถ่ายทำเนาะนี่ ห่างจากตรงนั้นไปไม่ไกลค่ะ นี่ทางสาธารณประโยชน์ก็คือเคลียร์หมดแล้วนะคะ พื้นที่เนี่ย ไม่ไกลมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาเลยนะคะ ทุกท่าน เพราะฉะนั้นนะคะ พื้นที่ตรงนี้จะเจริญแน่นอนค่ะในอนาคตตรงนี้ก็เป็นบ้านเพื่อนบ้าน ตรงนี้เป็นบ้านเพื่อนบ้าน ของเรา นะคะ ดูสิน้องน่ารักไหมอ่ะน้องน่ารักมากเลยอ่ะ แต่มาชมด้วยนะคะก็วันนี้นะคะ ได้2แปลงที่สวยๆหลังม.เฉลิมกาญจนาก็หวังว่าทุกๆท่านเนี่ยจะชอบนะคะ จะชอบแล้วก็ ที่ทั้งสองผืนก็ยังรอ เจ้าของมาจับจองอยู่นะคะที่แรกเนี่ยที่เป็นที่นาเนี่ยไร่ละ 650,000 4 ไร่ก็ 2,600,000 ค่ะส่วนที่ที่2ถมเรียบร้อยแล้วพร้อม ที่จะ มานะคะพัฒนาสังหาได้เลยนะคะปลูกบ้านสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆทำสวนทำไร่ได้เยอะแยะเลยนะคะ ก็2ไร่ทั้งหมดก็2 ล้าน8 ล้าน6นะคะ ก็มาเจอกับคุณตาลุนอีกแล้วคุณตาลุนเป็นคนที่ดูแลทั้งสองผืนเลยนะคะ ท่านใด จะมาชมก็